สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ผมนายอดิเทพจิตจำนงพนักงานสืบสวนและไต่สวนครับ
ผมนายวนนท์กิจบัญชาครับ งานสืบสวนและไต่สวนครับ
วันนี้เราจะมาพบปะพูดคุยกันในส่วนของรายการ
คุยจ้อกับกกตบุรีรัมย์
คุยจ้อกับกกตบุรีรัมย์
ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามของเราแล้วนะครับ
ตอนที่สามนะครับในส่วนของรายการคุยจ้อเนี่ยเราจะเป็นในส่วนของลักษณะรายการที่จะมาพบปะพูดคุยกันเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่เราจะสื่อสารกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งประชาชนทั่วไปที่สนใจเกี่ยวกับข้อมูลของการเลือกตั้ง
ครับผม แล้วสำหรับวันนี้นะครับพี่เทพครับ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องไหนครับวันนี้
เราจะมาจ้อกันครับเราจะมาจ้อกันในส่วนของการแบ่งเขตเลือกตั้งสอบจบุรีรัมย์นะครับเราก็จะมีมีในส่วนของหัวข้อที่ที่พูดคุยกันก็คือความหมายของการแบ่งเขตเลือกตั้ง
เอามาจ้อกัน ครับผม ครับ คืออะไรนะครับ
ครับจำนวนสมาชิกจำนวนเขตเลือกตั้งมีกี่เขต
ว่ามีได้ มีทั้งหมดมีกี่เขตในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ
ครับวิธีการแบ่งเขต
แบ่งยังไง
ครับแล้วก็ขั้นตอนแล้วก็ใครเป็นคนแบ่งเขตเลือกตั้ง
ครับผม
ครับในส่วนของอันที่หนึ่งก็คือความหมายของ เขตเลือกตั้งนะครับก็คือง่ายๆครับก็คือการกำหนดท้องที่ที่จะเขตเลือกตั้งนั้นหลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมเราพูดคุยกันเฉพาะการแบ่งเขตเลือกตั้งสบจไม่พูดคุยกันในส่วนของการแบ่งเขตเลือกตั้งนายกอบจเพราะว่าการเลือกตั้งนายกอบจนั้นกฎหมายกำหนดไว้ว่าใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง
ครับ ครับ อ๋อ พูดง่ายๆคือว่ามีเขตเลือกตั้งเดียวเขตจังหวัดเลยนะครับ
ครับ ไม่ต้องแบ่งครับเขาแบ่งไว้แล้วจังหวัดไหนมีเขตเลือกตั้งอยู่ตรงไหนเขาแบ่งไว้แล้วแต่
อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองครับ
ครับแต่สมาชิกเนี่ยยังไม่ได้แบ่งนะครับอันนี้คือความหมายคร่าวๆในส่วนของการแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ
ครับผม ต่อมาครับ เราต้องดูกันต่อครับว่าจำนวนเขตเลือกตั้งของเราเนี่ยครับจะมีทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งหลักความเข้าใจก่อนครับว่าหนึ่งเขตเลือกตั้งจะมีทั้งหมดหนึ่งสอบจนะครับ
อืมครับ
แล้วหลักการที่หนึ่งครับในการแบ่งเขตเลือกตั้งคือหลักของพื้นที่นั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
เราบอกว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ ให้ใช้เขตอำเภอเป็นเขตเลือกตั้ง
ง่ายๆเลยแสดงว่าบุรีรัมย์เนี่ยมียี่สิบสามอำเภออย่างน้อยเนี่ยบุรีรัมย์ต้องมีสบจยี่สิบสามอย่างอย่างน้อยครับ
นั่น ยี่สิบสามคนถูกต้องหรือยี่สิบสามเขตเลือกตั้งนั่นเอง
ครับ
แต่ว่าก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกว่า
เงื่อนไขอะไรครับ
เว้นแต่อำเภอใดนะครับ ที่สามารถมีได้มากกว่าหนึ่งเขตเลือกตั้ง ให้แบ่งเขตอำเภอนั้นเป็นเขตเลือกตั้งนั่นเองครับ
แสดงว่าบุรีรัมย์นี่สามมีอบจได้มากกว่านี้
ถูกต้องครับ
ใช้หลักอะไรมาคิดครับทำไมบุรีรัมย์ถึงมีอบจได้มากขึ้น
ก็คือหลักของจำนวนราษฎรนั่นเองครับ
ครับ
ตามพรบอบจนะครับ ปี สี่สิบ นะครับ มาตราที่เก้า
ครับ
นะครับ ระบุไว้ว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งสอบจเนี่ยนะครับ ให้ใช้จำนวนราษฎรนะเป็นเกณฑ์ในการแบ่งเขตเลือกตั้ง
ครับผม
ซึ่งมันมีหลักอย่างนี้ครับว่าหากการเลือกตั้งใช่ไหมครับเกิดขึ้นในปีใดใช่ไหมครับผมหรือมีคาดการณ์ว่าเกิดขึ้นในปีใดเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ
ก็จะใช้จำนวนราษฎรของปีก่อนหน้านั้นมาเป็นตัวแบ่งเขตเลือกตั้งครับผม
จำนวนล่าสุดของปีก่อนหน้านี้
ถูกต้องครับ
อ๋อนั่นจึงตอบคำถามที่ว่าเอ๊ะทำไมกกตไม่แบ่งเขตตั้งนานแล้วเพราะเราต้องเอาจำนวนราษฎรล่าสุด
ถูกครับ ดังนั้นนะครับจำนวนราษฎรล่าสุดนะครับ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองห้าหกสอง นะครับ
ครับ
ของจังหวัดของของเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คนนั่นเองครับ มีจำนวนราษฎรมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน
ครับ
แต่ไม่เกิน สองล้านคน
อืม
ทำให้นะครับจังหวัดของเราเนี่ยมีสวจหรือมีเขตเลือกตั้งได้หมด สี่สิบสอง เขตเลือกตั้งนั่นเอง
แสดงว่าต้องมีบางอำเภอที่มีมากกว่าหนึ่งคน
ถูกต้องครับ
แล้วคิดยังไงครับอย่างนี้
เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าเราใช่ไหมครับก็ต้องเอาจำนวนราษฎรทั้งหมดของปีที่แล้วใช่ไหมครับคือหนึ่งล้านห้าแสนกว่าคนนี่แหละนะ
ครับผม
หารด้วย สี่สิบสอง เขตเลือกตั้งนั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งจะได้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอากลมๆเอากลมๆอ่ะประมาณสามหมื่นแปดได้ได้ได้ครับครับผม
ประมาณ สามหมื่นแปดพันอ่ะสามหมื่น สามหมื่นแปดพันต่อต่อหนึ่งเขตเลือกตั้ง
ครับ
เสร็จปุ๊บทำไงต่อเราก็ต้องเอายอดนี้แหละไปหาร
ครับ
จำนวนราษฎรรายอำเภอ
อืมแสดงว่าที่บอกว่าหลักเกณฑ์ว่าหนึ่งอำเภอต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนเราก็หย่อนไว้ก่อน
ถูกต้อง
หนึ่งอำเภอหนึ่งคนหนึ่งอำเภอหนึ่งคนจนครบยี่สิบสามแล้วที่เหลือเนี่ยที่เหลือจากยี่สิบสามคนเนี่ยเรามาคำนวณ
ถูกต้อง ถูกต้องครับว่าอำเภอใดมีไม่มากกว่านั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นชาร์ตไว้ให้ข้างหลังเรานี่เองนะครับว่าทั้งสี่สิบสองคนเนี่ยอยู่ในอำเภอใดบ้างนะครับตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะครับว่าจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนี่ยครับมีจำนวนเขตตั้งทั้งหมดกี่เขตตั้งนั่นเองนะครับต่อไปครับพี่เทพครับวิธีการแบ่งเราแบ่งยังไงครับ
ครับ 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 ครับคุณนนท์ครับสำหรับวิธีการแบ่งเขตเลือกตั้งสอบจเรามีหลักเกณฑ์คร่าวๆอยู่ในในส่วนนี้อยู่ห้าหลักเกณฑ์ด้วยกันนะครับหลักเกณฑ์ที่หนึ่งก็คือจำนวนราษฎรนั่นแหละครับจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งต้องใกล้เคียงกันมากที่สุด
ครับ อ๋อครับ
ครับในส่วนหลักเกณฑ์ที่สองนั่นคือพื้นที่นะครับพื้นที่แต่ละเขตเลือกตั้งต้องติดต่อกันยกตัวอย่าง
ติดต่อกันคือ
ยกตัวอย่างง่ายเขตหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขตสมมติว่าเป็นเขตหนึ่งเนี่ยจะมีเขตสองมาคั่นกลางไม่ได้
จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ละ
ไม่ได้ครับ
คือเอาสองขั้นกลางก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับครับอันนี้คือหลักเกณฑ์ในส่วนข้อที่สองหลักเกณฑ์ในส่วนข้อที่สามคือคำนึงถึงตำบลที่มีประชากรมากที่สุดเป็นหลัก
ไม่ได้อ๋อ ครับ ครับผม
เป็นหลักได้เองนะครับหลักเกณฑ์ที่สี่คือคำนึงถึงการเคยอยู่ในเขตเลือกตั้งเดียวกันมาก่อนทั้งนี้เพื่อป้องกันความสับสน
มันคือยังไงครับพี่เทพอย่างอ่าครับ
สมมตินะครับสมมติว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยตำบลกอไก่เคยอยู่เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง การเลือกตั้งครั้งนี้เราก็พยายามจะเอาเหมือนเดิมมากที่สุดเพื่อป้องกันความสับสน
ครับ ของประชาชนนะครับ
ครับไม่ใช่ว่าประชาชนอาจจะบอกว่าเอ้ยครั้งที่แล้วอยู่เขตหนึ่งทำไมครั้งนี้อยู่เขตสองเป็นต้นป้องกันความสับสนในส่วนข้อที่ห้าคือคำนึงถึงความสะดวกในการคมนาคม
อ๋อคือต้องคำนึงว่าประชาชนเนี่ยสามารถใช้สิทธิเลือกตั้งได้โดยสะดวก
เดินทางสะดวกยกตัวอย่างเช่นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนี่มีแม่น้ำมากั้น
อย่างนี้ไม่ได้พายเรือลำบาก
จริงๆก็ได้นะครับถ้าจำเป็นแต่เราคำนึงถึงหลักเกณฑ์นี้มาคำนวณด้วย
อ๋อครับเราดูความสะดวกของประชาชนเป็นหลักนะครับ
ครับ คำความสะดวกในการคมนาคมครับ
เดี๋ยวผมขอขยายความเพิ่มเติมนะครับที่พี่เทพบอกไปตะกี้ในเรื่องของข้อที่หนึ่งนะครับว่า
ครับ ครับ
จำนวนราษฎรแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ยต้องใกล้เคียงกันมากที่สุด
อืมอย่างไหนถึงเรียกว่าใกล้เคียงกัน
เราใช้ ในระเบียบเราระบุไว้ว่านะครับ ผลต่างของแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ยต้องไม่เกิน
ครับ
ร้อยละสิบของจำนวนค่าเฉลี่ยต่อหนึ่งเขตเลือกตั้ง
ยังงงอยู่ครับอธิบายหน่อย
เอาอย่างนี้กันนะผมสมมุติดีกว่าสมมติเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับอย่างเช่นอำเภอเมืองเนาะ
ครับ ครับ
อำเภอเมืองของเราเนี่ยเราบอกว่ามีทั้งหมดหกเขตเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ครับมีได้หกเขตเลือกตั้ง
แล้วประชากรประมาณสักสองแสนกว่าคนดังนั้นผมขอสมมุติตัวเลขว่าเป็น
ครับ
สองแสนสี่หมื่น คนตัวเลขกลมๆอ่าเสร็จปุ๊บครับเราต้องเอา สองแสนสี่หมื่น คนเนี่ยนะครับหารด้วยหกเขตเลือกตั้ง
อืม
เพื่อจะหาค่าเฉลี่ยต่อหนึ่งเขตเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ซึ่งจะได้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น คนต่อหนึ่งเขตเลือกตั้งครับผม
ประมาณนะประมาณกลมๆครับคิดง่ายดีฮะ
เสร็จปุ๊บครับเมื่อเราได้ค่าเฉลี่ยต่อหนึ่งเขตเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ครับ
ไอความหมายที่บอกว่าไม่เกินร้อยสิบจากค่าเฉลี่ยเนี่ยเราจะคิดยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องตีความอย่างนี้นะครับว่า สี่หมื่น คนค่าเฉลี่ยอยู่ตรงอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
ไม่เกินร้อยสิบเท่ากับว่าเราสามารถมีมากกว่าค่าเฉลี่ยได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วต่ำกว่าเฉลี่ยได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับอ๋อ บวกลบห้า
บวกลบห้าถูกต้องครับ
ครับอืม
ซึ่งจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่หมื่น คนก็คือประมาณ สองพัน คนนะครับ เท่ากับว่านะครับตามตัวอย่างอำเภอเมืองของเราเนี่ยนะครับก็จะมีจำนวนราษฎรนะครับมากที่สุดในเขตเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ไม่เกิน สี่หมื่นสองพัน คนนะครับถ้าต่ำสุดก็ห้ามเกิน
ครับผม
สามหมื่นแปดพัน คนนั่นเอง
อันนี้คือคือหลักเกณฑ์ที่ว่าบวกลบห้า
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็คือวิธีการคำนวณในส่วนของจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ยต้องใกล้เคียงกันมากที่สุด
โดยใช้หลักเกณฑ์นี้นะครับ
ครับในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนและใครเป็นผู้แบ่งเขตเลือกตั้งในขั้นตอนแรกนะครับผู้อำนวยการสำนักงานกกตจังหวัดเนี่ยครับจะเป็นผู้แบ่งเขตออกมาสามรูปแบบ
สามรูปแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เทพ
เพื่อให้เลือกครับ
อ๋อเพื่อให้เลือกแล้วแต่รูปแบบนี้ต้องแตกต่างจากกันหมดทุกรูปแบบไหมครับ
ต้องแตกต่างครับต้องแตกต่างกันในแต่ละรูปแบบแล้วก็รูปแบบแต่ละรูปแบบเนี่ยต้องเข้าหลักเกณฑ์การคำนวณก่อนหน้านี้ด้วย
อ๋อคือถึงแม้จะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าทุกรูปแบบทั้งสามแบบเนี่ยต้องมีเงื่อนไขครบทั้งห้าหลักเกณฑ์ตะกี้
ใช่ฮะ
ครบถ้วนนะครับ
ครับหลักเกณฑ์พอเราแบ่งเขตสามรูปแบบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปิดประกาศปิดประกาศเพื่อให้ประชาชนทั่วไปก็ดีนะครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งก็ดีได้แสดงความคิดเห็น
ประกาศ ครับ ครับผม
ว่ารูปแบบที่เราแบ่งไปเนี่ยเอ๊ะเห็นด้วยหรือไม่
เหมาะสมไหมใช่ไหมครับเขาเขาเขียนอย่างไรบ้าง
ครับ ใช่เห็นด้วยไหมหรือว่ามีเสนอแนวคิดอย่างอื่นหรือไม่อย่างไร
ครับผม
นะครับหลังจากรับฟังความคิดเห็นแล้วเนี่ยเราก็จะทำข้อมูลทั้งหมดทั้งรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะความคิดต่างๆนานาของผู้ที่สนใจเนี่ยซึ่งเรายินดีเป็นอย่างมากสำหรับข้อคำแนะนำและข้อเสนอแนะเนี่ยมารวบรวมนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้ง และกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้งคร่าวๆก็จะประกอบด้วยผู้ว่าหรือผู้แทนประจำจังหวัดผู้ทรงคุณวุฒิอื่นๆนะครับ
ครับ ครับ
ประชุม
เพื่ออะไรครับพี่เทพประชุมเพื่อ
เพื่อกำหนดแล้วก็เรียงลำดับเขตเลือกตั้งทั้งสามอันเนี้ย
อ๋อจัดลำดับ
จัดลำดับจัดลำดับความเหมาะสมเพื่อเสนอกกต
อ่าครับ พิจารณาต่อไปอ๋อซึ่ง
พิจารณาในส่วนสุดท้ายเนี่ยกกตก็จะพิจารณาตามข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ย
ครับผม
เพื่อไปประกาศในราชกิจจาเป็นเขตเลือกตั้งสบจ
ครับผมซึ่งณตอนนี้ของเราก็ได้มีการประกาศไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับในส่วนนี้นะครับผู้ที่สนใจสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์สำนักงานกกตจังหวัดบุรีรัมย์หรือ
อ๋อครับ
Facebook เลือกตั้งบุรีรัมย์หรือแฟนเพจสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ที่สำคัญครับคุณนนท์ครับ
ครับ
เรามีช่องทางติดต่อสื่อสารใหม่คือช่องทาง YouTube
ชื่อ YouTube ของเราชื่อว่ากกตจุดบุรีรัมย์นะครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้เรามาพบปะพูดคุยกันสื่อสารกันหรือจ้อกันพอสมควรแล้ว
อ่าครับ
วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ